บายสีนาคราชห้าเสียนนะนี่ห้าเสียนนะครับโอ้สวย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  อ่านแล้ววันวันแกทำอะไรอ่ะ ถ้าไม่ไร <laughs> ใครบางคน
ไม่ได้ทาน
พูดอะไรไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมว้าวสวยงามครับสวยงามโดนแล้ววันวันไม่ได้ทำอะไร
อันนี้
ได้แต่ไลค์ครับผมไม่เป็นไรครับผมก็ต้องทำนี้ครับถ้าไม่ไลค์พวกคุณจะดูอะไรล่ะครับผมคนพวกนั้นแหละ
ไม่ได้กิน
<coughs> อย่าว่ากันครับอย่าว่ากันครับแย่พวกเราหยอกกันเฉยๆครับเราหยอกกันหนีเลยโดนด่าสันมา บ่ได้หนีครับผมพามาเบิ่งอันนี้ดิ
บอกไอ้นี่นะ
สาธุเพิ่นหยอกกันซื่อๆพวกเจ้าอะนะ ถ้าได้ไปถ้ารับโชคจากพ่อปู่ลูกอย่าไปหาทำไมสวยมากจ้าสวยงามครับผมสวยงามนะครับผมสวยงามนะครับ งามหลายฝีมือดีๆทั้งนั้นเลยเนาะจ้าเขาแซวกันครับผม อย่าเอามาเครียดนะครับเขาหยอกกันเล่นพี่ต่อกับชิดเขาสนิทกันถ้าชิดบอกคุณป้ากินรังนกด้วยนะ
แจกอีกนะคะพอยังคะ
ครับผมครับผม
เอาเก็บเอาเองเลย
บ่ให้ชิดกินน้ำบ่ชิดกินรังนกน้ำได้บ่
เขาแกยาวติดอยู่
เอาเจ้ายังไม่แจกยาย
อันนั้น
ยายเป้8 หลอด เขาแค่หยอกกันเนาะครับผมมีหยังกินยาย โอ้ยข้าวเหนียวหมูทอดโอ้
ข้าวเหนียวหมู
มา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  ขอกินน้ำเนี่ยได้บ่
ก็ได้อะสิเอามาทำโรงทานเนาะ
โอ้ตีโอ้ตายตาย
นี่อภินันทนาการจากแม่
โอ้จากคุณแม่นะ
300
300 กล่อง
100 กล่องแม่แจกผมสัก30 กล่องได้ไหมแม่
เอ้าเขาเอาไว้ไหนเนี่ย
กะว่าสิกินนั่นฮอดสิ้นเดือนเลยเนาะโตจังมือเฮ้ย
แม่นครับ 30 กล่องกับติดมือแล้วกล่องสันตัวแม่
ตอนนี้มันกี่ขา
เขาไว้ไหนอ่ะ เขาเอาไว้ไหน
เดี๋ยว
นี่ยาที่เอามาซื้อมา
นี่ค่ะเพิ่นมายื่นให้
ข้าวเหนียวหมูทอด
พอยัง เดี๋ยวหนูแจกเลยนะ
ได้2 กล่องนะ
ค่ะแจกเลย
ค่ะ
เอาเที่ยงพอดีตัวนี้เที่ยงพอดี
กินแล้วก็เขาก็ได้
ไปแจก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 ข้าเจ้าคุณแม่อะไรนะครับ
คุณย่าเล็กกับพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
อ๋อจากสมุย
อยู่
จาก
นะครับ
สองคน
สมุ
ผมย่า
กับเขา
ยนะคะนี่
เล็กจากสมุยนะครับขอบคุณ
ได้ไหม
ด้วยนะคะ
มากนะครับ
เอาไหม
สำหรับ
ขอบคุณ
หมูทอด
สำหรับ หมูทอด
นะครับผม
อภินันทนาการจากเกาะสมุยค่ะ
แจก ครับผมครับผม
300 กล่องนะคะ
ชิดจะถึงแสนแล้ววะ
ติ
รอต้มมาม่าสันนะคิดดู
ก็
คิดดีพูดดีจ้าครับผม
ในฐานะที่มาจากเกาะสมุยคือกัน
เอายังสีรับแจกอยู่บ่ครับผม
เครื่องห่อนี่ไหม เอาเครื่องหนึ่งไหม
<laughs>
มาจากเกาะสมุยด้วยกัน
กินน้ำกินน้ำ คิดกินหลังแดง
เอาพอแล้วบอก
กินห้างนกไป ให้ป้ากินด้วยเด้อลุงคิดว่าสันเอาว่าทั้งหลายมาบายสีสวยครับอลังการเลยงานบวงสรวงถ้าอยู่ใกล้อยากไปร่วมค่ะ
ก็มา โฆษณา ดวงตาไม่ได้เอามา ธรรมะจัดสรรดวงตาไม่ได้เอามาไม่ได้ซื้อ มาหาดูในกระเป๋าพกมาได้ยังไงนี่อำพันแท้จากทะเล
นี่ซองเร็ว
ไหลลง อำพัน
อุ้ยอัมพันแท้ครับอัมพันแท้
ๆนี่ นี่
ดวงตา
ดวงตาท่านเป็นอำพันหมดเลย
พี่น้อง
ดวงตานาคราชเป็นอัมพันแท้นะครับ
ใช่
จากภาคใต้นะครับ
ที่ซองแรกและซองเดียวที่ได้เห็นใน
เสร็จ เสร็จชิดเสร็จชิด
ติโต คือบอกตั้งกล้องถ่าวะ
ลัก
อย่าไปทิ้งนะ
นี่ดอกชิดโดนดาวสันมาเอาผู้ใดดา
ใบเสียเนี่ย เก็บไว้เลย
เอา
อำพัน
ถ้าเสร็จงานเราก็ถอดออกใช่ไหมคะ
ไม่รู้ใครจะถอดฉันไปก่อนนะเขาตั้งไว้กี่วันนะ
อ๋อสี
ต้องบอกลุงด้วยต้องบอก
นั่นแล้วอำพันแท้จากทะเลนะ
ขอปู
นี่แหละ ว่าใครจะได้เป็นบุญนะ
ขอปูเอานะครับ ใคร
ค่ะ
ใครจะเป็นบุญ
จะได้
ทั้งหมด 10 เม็ด
ได้
อ๋อทั้งหมด10 เมตรนะครับติดกระเป๋าอัมพันธ์แท้
10 เมตร10 เสียนเนาะ ไอ้ที่ตรงนี้ไม่มีใครรู้เลยนะมีแต่แกกับ
เรารู้กันสองคนนะ
มี
ข้าสองคน
สองคน
กับ 4,300 คนรู้ครับ 4,300 คนเขารู้อยู่ครับเนี่ยตอน 4,400 แล้วครับตอนนี้ครับ
พี่น้องเอ้ยได้หอดใส่ซ้ำจอบสิลากแล้วว่าซะแล้ว
จอบสิละ ชิดดู
เดี๋ยวไปแจกข้าวเหนียวก่อนนะ
นี่ครับอัมพันแท้นะครับผม
จ้ะ จ้ะ
จากเกาะสมุยนะครับผมอัมพันของแท้นะครับสุดยอดอัมพันแท้ครับผมนี่ครับ
ไม่รู้ติดมาได้ยังไง
โอ้เป็นวาสนาครับเป็นบุญครับ
เราได้ใส่
ครับผมเสร็จชิด
ตาของ
นะครับผมเสร็จชิดแน่นอนครับผม ชอบแอดเป้กับแอดชิดเจอกัน8 บวก 8เป็น16กว่าสันมา ครับผมอัมพันแท้นะครับสวยงามนะครับผม เตรียมรักสันอย่าได้แอดบุญแท้ได้แอด <coughs> ต้องบอก
มอบให้เลยไม่รู้ใครเก็บเดี๋ยวบอก
แม่ต้องเราต้องแจ้งลุงเข้าไปด้วย ต้องแล้วแต่ลุงเขาจะให้ใครก็คือแล้วแต่เจ้าของงานเนาะ
จ้ะ
ครับผม ชิดนั่งเฝ้าเลยสันมาจองแล้วครับ <laughs> หาเสียนนี่5 เสียนเนี่ยชิดจองเลยครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสันนะ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่ครับ บุญตาจริงๆสาธุสาธุครับผม มีแต่ บายสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมฝีมืองานฝีมือครับงาน handmade ของแท้ครับบอกลุงด้วยชิดได้ครับได้ครับเดี๋ยวบอกลุงนะครับผมป้า <laughs> สิบอกป้าไปก่อน ตาพญานาคนะเก็บไว้ดีๆเด้อ
เพิ่นใส่แล้วบ่
อัมพันแท้ครับ
เพิ่นใส่ในหั้นแล้วบ่
ครับเพิ่นใส่ตาไว้
อ๋อ
หาเสียน10 เมตรครับ
ช่วยกันเบิ่งแหน่เด้อซั้นน่ะเพราะว่าเราบางเทื่อจักอิหยัง
10เมตรอยู่หั่น อัมพันแท้ป้าจะลืมเด้ สิตั้งไว้จากมือแล้วนั้นป้าก็ถอดเอา
อืมอย่าลืมเตือนกันเด้อ
<coughs> ของป้าเล็กเป็นเอาใส่ให้ เป็นอัมพันแท้นะครับ ถ้าป้าเพ้อ
ป้าเล็กทานข้าวหรือยัง
ถ้าป้าเพ้อผมสิรักได้ครับ
ไม่ได้ลูกจ้ะไม่ต้องห่วง
วันนั้นป้าเพิ่มที่แรกได้ค่ะว่าซั่นป้าเล็กเป็นพยานไง
<laughs> บายสีสวยมากแอชิดครับอันนี้บายสีธรรมจักรนะครับบายสีธรรมจักรสวยงามนะครับ ไปละไป